เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมนะครับ คันนี้เป็นนิสสันซันนี่นะครับซันนี่ปี สองพันสอง สีสวยเงางามเลยครับ กับราคา หกหมื่นสามพัน บาทครับ ราคาย่อมเยาครับ ถูกกว่าท้องตลาดครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ แล้วก็มีรถมาให้เลือกวันเป็นประจำทุกวันครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆคลิปใหม่ๆครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้หน่อยครับ คันนี้ก็สวยๆคันครับ ภายนอกก็สวยภายในสะอาดครับ เครื่องดีเกียร์ดีนิ่มๆเลย เปลี่ยนคอยล์หัวเทียนให้ใหม่นะครับ เอาไปใช้ยาวๆ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนแล้วนะครับ รถขับดีไม่มีสะดุดครับ ใช้น้ำมันล้วนๆ ยางดีทั้งสี่เส้นครับ ยางใหม่ๆใช้อีกยาวๆ หลังคาเรียบๆ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักครับ ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะครับ ราคาก็ย่อมเยา ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่บึงกาฬนะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ภายในยังสวยครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บาน แผงสวิตช์ลายไม้ ห้องเครื่องเดิมๆเลยครับ นะครับ เบาะผ้าสภาพดี ระบบไฟติดครบนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนก็ครบครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ